สบายดีพี่น้องยมามเำ้าๆพี่น้องอากาศเมื่อนี้ก็หน,นาวๆเลยพี่น้องเด้อสองสามวันแล้วอากาศเย็นๆลมพัๆๆพดวีวีวีอยู่แถวไงเมื่อนี้สิบนว่ามียังหลายเลยพี่น้องเด้อแม่นั่งใหญ่สิมาให้พี่ให้น้องเดาว,ว่า จริงทีแม่นงยางใหญ่วาดลงในเจียสีขาวนี่มันสิเป๊มาจากไหนเนาะมันสิออกมาจากไหนอยากให้เอฟซีเมนมาว่ามันมีความหมายแนวใดเนาะอ่ะแม่นงยางใหญ่จะลงมือวาดอ่ามันมันกระสีพวกขื่อ,อแต่ว่าตามจินตนาการของแม่นงยางใหญ่น่ะอ่จาจักสีวาดภาพตัวนี้ออกมาแนวใดเนาะล่ะกะ หลังจากนั้นก็เ้ากะสิไปเบิ่งคลิปอ่าการเฮ็ดเวียกอยู่ในบอ่อท่อบอ่บอบ่อทานทิ้นของพออินปันเพิ่ดนเห็ดเนาะมีฟอมก้อนเพิ่อนกอน็ได้ไปเห็ดเวียกอยู่ผน,น้ำเนาะไปในซีหาบุออ่งนั่นแหละไปเป็นไปเป็นนั่นไปไปไปน้ำลังไปน้ำลังไอคิมไอคิมเป็นข้อหนาเพิ่นเนาะ <laughs> <Workers> ทีมงานแซวกันว่าไอ้ขี้มันนี่มีลูกน้องมาแล้วว uh, ่ะเพราะว่าอ่าให้เฮ็ดเวียกอยู่ในอ่าคอเสดหรือว่าในตำแหน่งพัวจีโอเนาะเฮาบ่ได้ให้ออกภาคสนามเด้อเฮาให้อยู่ในอันอยู่ในอันอยู่ในแเข็มเนาะบ่ได้ออกภาคสนามบ่ได้ออกป่าออกดงหยังเนาะ มีแต่เหตุเกี่ยวกับตัวอย่างที่เข้าจอมาได้ต้องมือกันเลยนะนันกศึกษาตามจินตนาการของแม่นางใหญ่เองเลย ໃສ່ງສົ່ງກວມີໄດ້ງາຍແຕມ ไปดพนะนนีพี่น้องเอฟซีท,นทีน,นะฮกทุกท่านนะพี่น้องเนาโอ้บังสภาพการทางบอลเห็เวิกัปั่นเนาะล่มแห้งพี่น้องเลยล่ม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 ,ลมได้ฮดฮดนำกันฮดนำกับทาง,งหัวคณะกันผู้บริหารมาใหม่เหม,มือนเหมือนบังฮดนำเนาะให้น้องไปวิไปงานมาเลยทีมงานมันก็น,นอนเนาะ สานที่มันนก็นได้เป็นเต็งสองสัน <laughs> นี่น้องเลยภานาบริหารเป็นพดนํำฝุ่นหลลมลมลม,ลมทรบบนี้บริหารกัน้อง นี่แหละเนะาะรถรถท่านก็ต้อตงน้ำพี่น้องเนาะแมคานิกเป็นกำลังประกอบประกอนสำเร็จสินโซนเมื่อแล้กับครอบเขาแล้วพี่น้องครอบเขายัางยังกำลังไล่เซ็กไฟเนาะไล่เซ็คฟืนเซ็กไฟกำลังประกอบเขาเนาะอีกอคือสิบหกหลังเนาะจะน่ได้ใช้งานแล้วพี่น้องเลยพี่น้องแปดสามตัวแล้วก็ซีพี่น้อง นาคนอดแต่กอนั่นอดเนาะคนเรามาไมา่เป็นสือัดเองใช่หมมาพุ่นพี่ไหคุ้นหลายไป่น้องเลยลเดี๋ยวบางคงทีมบันทีมงานบอนทีมง,งานอไรก็เอเขาเนีเ่นี่คือจกักรไปใช้สักสี่ชั่วโมงเลยไปเนาะมีแต่ซิกเนี่ย เดกเ่มันมาน,าน,น่ะาโอ,อยวันนี้น้องเ็กนี่นอทงทงานเขาเอาเข้ายูทูบดูดีสบายดีเอฟซีประเดี๋ยวเด็เซพเนเลย เด็กทิมการพูดโฮนาคิมเป็นโฮนาไา <laughs> ด้เหะอฮันนี่แบบดา,ดาโเนานะเลยการทันดอนนี่คือทานนะเวยทานหินเนาะสซุดทาน,น,ทาน,นหินเอ็ดเบ็กไฟเบ็กมันบึ๊บปบั๊บปึ๊บปั๊บยู่ สุดกันเิร์นหัวหน้ากันเลยเปล่าขาวเลยเด็นลยเลยน,นาะใส่ตอนนาทีเทยนาทีมันองไปเว็ไปเวยมันปุ๊บแล้วปุ๊บแล้วข้นี่เป็น,นหัวหน้าแล้วสิทธิ์พี่แล้วมาก่อนเนาะสิทธิ์พี่เซฟเป็พพนแล้วมาก่อน ใส่ตอนนาทีเปนนทีมันพี่น้องเลยสบายดีพี่น้องอิทสีทีนะฮะทุกท่านรุกน้องมันบนพี่น้องเขาเห็นเวกบลน,น,น่าออกมากองก่อนเจ็ดเพน หันาคิมนะเป็นหน้าแล้วนเป็นหันาเซ็เพนแล้วนะกำลังหอทานเได้เลิกจิตๆพอไปพอมาจีโนะเออแบบนี้